อากาศร้อนๆแบบนี้ ถ้าได้แคนตาลูปแช่เย็นๆสักชิ้นสองชิ้น ก็หอมหวานชื่นใจแล้วค่ะ นอกจากความหวานกรอบของเนื้อสัมผัสแล้ว ยังให้กลิ่นหอมอ่อนๆ ที่ช่วยทำให้ผ่อนคลายด้วยค่ะ แล้วยังอุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอีกด้วยค่ะ แคนตาลูปเป็นผลไม้ออกฤทธิ์เย็นค่ะ แก้กระหายคลายร้อน ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยขับล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ช่วยชะลอความชราให้แก่ช้าลงค่ะ สาวๆคงชอบละสิ ยังค่ะ ยังมีอีก ในแคนตาลูปยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีวิตามิน A และเบต้าแคโรทีนสูงนะคะ ช่วยบำรุงสายตา บำรุงสมอง และระบบประสาทค่ะ แถมอีกนิดค่ะ มีใยอาหารสูง แต่ให้แคลอรี่ต่ำจ้า ดีอย่างนี้หาซื้อผลไม้ครั้งหน้า อย่าลืมเอาแคนตาลูปไปอยู่ใน choice ด้วยนะคะ